ก็สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีFC หรือว่าผู้ติดตามช่องกกก่ามมิวสิคครับผม วันนี้เราจะพาท่านไปชม บรรยากาศงาน demo เครื่องเสียงหน้าตลาดไอคิวนะครับ แถวตลาดไอคิวครับผมเปิดใหม่ครับผม มีเครื่องเสียงลงเป็น ส่วนมากเป็น4x4นะครับ มาโชว์กัน เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง โปรดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ยาย ขี้เรใจซื่อ
โอเคครับขอบคุณครับ
รูปหล่อใจร้าย
โยขอบคุณมากนะครับ
ใคร จะต้องร้องไห้ ใครจะได้ความรัก
อบรมทุกวงนะครับวันที่15
ยังย่ำป่าดงพงพี ก้าวข้ามผ่านที่ว่าราตรี มีดอกไม้สีแดงทัดหู ผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกดังคนป่าซาไกล ปากดันแดงดังลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างน่าขัน มองยังไงกันแล้วมันก็ไม่เหมือนคน โอ้จะ
ชุดดนตรีสดครับ ทำการ demo แล้วตอนกลางคืน
ฉันมีความในใจบางอย่างขอถามเธอได้ไหมสักอย่างตอบฉันที ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ถ้ามีใครสักคนมาขอ ของที่เธอไม่เคยให้ใคร รักที่เป็นดังลมหายใจ เธอให้ได้หรือเปล่า เหมือนใจกำลังจะขาดหายใจโดยไม่มีอากาศ ไป โลกคงจะแตกสลาย
เหยียบซ้าย
คนที่เธอกำลังกอดเขา เขามีคนรักอยู่บ้างไหม รู้แล้วเธอคงไม่ใจร้ายหยุดเลยได้ไหม อย่าเอาคน รักของฉันไปอ้อนวอนเธอ ขอให้เห็นใจผู้หญิงคนหนึ่ง โลกยังมีคนมากมายอย่ามาเอาคนของหัวใจไปจากฉันเลย ให้นึกเสียว่าสงสารผู้หญิงด้วยกัน ขอให้มันจบนะได้โปรดไม่โทษเธอว่าเป็นคนผิดฉันเข้าใจ ทุกคนมีสิทธิ์จะรัก แต่เห็นน้ำตาของฉันบ้างไหม เห็นแล้วใจเธอคิดอย่างไร ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะตาย หยุด
เบสตัวนี้
ได้ไหม อย่าเอาคนรักของฉันไปอ้อนวอนเธอ ขอให้เห็นใจผู้หญิงคนหนึ่ง โลกยังมี Running, but I
นะครับแล้วก็ส่วนดอกเบสนะครับเป็นแม่เหล็ก2ก้อนตัวนี้นะครับ 1,500 วัตต์นะครับ หน้าร้านขายอยู่ 4,500 นะครับแล้วก็วันนี้นะครับในงาน 3,800 นะครับใครจะรับนะครับคุยกันหลังไมค์นะฮะเดี๋ยวผมลดให้อีกนะครับดอกกลางนะครับเป็นตัวโชว์เลยนะครับตัวนี้นะครับ ปกติ 1,990 บาทนะครับวันนี้นะครับ สั่ง ในงานนะครับเหลือ 1,750 นะครับ แล้วก็แหลมนะครับตัวนี้เป็นของ JBL นะครับปากอลูมิเนียมเหล็กหล่อนะครับ ลองฟังดูนะครับเผื่อใครชื่นชอบนะครับส่วนตู้เบสนะครับยังเหลืออยู่4ใบนะครับยังไม่มีเจ้าของนะฮะรออยู่นะครับหรือจะเอาตัวโชว์ก็ได้นะครับ ราคาหน้าร้านนะครับใบละ 3,200 นะครับตู้เปล่าวันนี้นะครับใบละ 2,800 บาทนะครับใครสนใจสอบถามได้นะครับวันสุดท้ายแล้วนะครับ ลองฟังน้ำเสียงดูครับผม
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวาน องุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาปุรา ต้มตาติดตรึง ตากลมแมวกลึงคิดถึงแต่ตา วันหวาน หวานพัง จับปากกาขึ้นมาจำบันทึกค้างจากหัวใจ ฝากให้อายพอได้อ่าน คน สอบหักบ่ผ่านลายมือบ่เรียบร้อย น้ำตาย้อยใส่น้ำ กลั้นจากความชอกช้ำมัน We are not responsible for causing any ear damage. Damage, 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 damage.
Yayanig ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle Mode activated.
Pinayaw, balian pa be, balian.
DJ Christian Naive.
Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold.
ฝากผู้หญิงก็สวยด้วยเสียงละอ่อนโชคดีนะบางอ่อนผู้ละอ่อนที่เธอหวัง ขอให้รักของน้องจงจีรัง เสียงจะผู้ผิดหวังสะอื้นฟังจงฟังที เจ้าสุขีส่วนที่นี้ต้องจำสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีหัวผู้แพ้รักยังประดับด้วยความหวังดี สละแล้วชาตินี้บุญไม่มีขอนี้จาก